ส่วนลดไม่มีอ่ะ อุ้ยแหวนอันนี้สวยอ่ะ โห แต่ลดนิดเดียวไม่คุ้มเลยอ่ะ มีที่ไหนที่มันลดแบบเยอะๆบ้างไหมอ่ะ
ถ้าชอบความคุ้มขนาดนี้ต้องมาที่นี่เลย
ว้าว คุ้มจริง หา prop ไปงานแต่งเพื่อนดีกว่า อืม เอ๊ะ มันจะเข้ากับชุดที่เรามีไหมนะ กระเป๋านี้ดีนะสีขาว อีกแหละ ส่วนลดไม่มีอ่ะ เอาไงดีวะ อุ้ยแหวนอันนี้สวยอ่ะ โห แต่ลดนิดเดียวไม่คุ้มเลยอ่ะ แต่ละอย่างแต่ละชิ้นลดนิดเดียวเอง มีที่ไหนที่มันลดแบบเยอะๆบ้างไหมอ่ะ
ถ้าชอบความคุ้มขนาดนี้ต้องมาที่นี่เลย โรงรับจำนำ Easy Money สาขาแพร่กษา สาขาที่ เก้าสิบ สาขาเปิดใหม่ ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นฉลองเปิดสาขาใหม่ คุ้มๆ นอกจากความคุ้มแล้ว ยังสะดวกสบายกับบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องรับรองพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ช่องบริการที่เยอะเพื่อความรวดเร็วในการให้บริการ ภายในโปร่ง โล่ง สบาย ใช้ไล่สุดๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถนะคะ สะดวกยิ่งขึ้นกับแอป Easy Smart ตัวช่วยจัดการธุรกรรมออนไลน์ ให้คุณไม่ต้องเดินทางไปถึงสาขา ไม่ว่าจะส่งดอกเบี้ยจำนำ ผ่อนตั๋ว ช้อปปิ้งออนไลน์ ก็จัดการได้ โหลดฟรี ความปลอดภัยในเรื่องของการเก็บทรัพย์ก็ไม่เป็นรอง การันตีด้วยมาตรฐานการเก็บทรัพย์ระดับสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ทรัพย์ปลอดภัยชัวร์ไม่ต้องกลัวเสียหายหรือสูญหาย
ว้าว คุ้มจริง แล้วสาขาอยู่ที่ไหนอะ
โรงรับจำนำ Easy Money สาขาแพร่กษา อยู่ติดหมู่บ้านเอื้ออาทรสอง ก่อนถึงทางเข้านิคมอุตสาหกรรมบางปู ให้บริการตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น และสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการมาใช้บริการที่สาขานี้ สามารถเดินทางมาตามแผนที่นี้ได้เลยค่ะ
อีซี่มันนี่ เงินง่ายได้ชัวร์